สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง Renu Variety นะคะวันนี้มีสาระดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะก่อนจะไปฟังนะคะฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะคะแล้วก็กดให้กระดิ่งสั่นกิ้งๆนะคะ เพื่อนๆสายฝอจะได้มาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ไปด้วยกันได้เยอะๆเลยเป็นความรู้ดีๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ความรู้ที่ว่าก็คือนะคะเดทแรกเตรียมตัวอย่างไรดีนะคะนักเรียนในคลาสหลายๆคนก็รู้สึกกังวลกับการออกเดทแรกกับฝอไม่เคยเจอฝอใช่ไหมคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็จากประสบการณ์ตรงที่พัดไปเจอนะคะ สาว สาวสาวพี่สาวท่านหนึ่งกับคุณฝอนะคะไปออกเดทด้วยกันที่สนามบินเนาะประสบการณ์นั้นนะคะก็เป็นประสบการณ์อันดีของพี่สาวนั่นเองแต่ว่าพัดก็อยากจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับสาวสายฝอมือใหม่ที่กำลังจะออกเดทกับคุณฝอในเร็ววันนี้เนาะการเตรียมตัวในเรื่องที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆข้อที่หนึ่งเลยก็คือสุขภาพช่องปากค่ะสำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ การที่เราจะไปออกเดทกับคุณฝออย่าลืมดูสุขภาพดูแลสุขภาพช่องปากของตัวเองสำคัญมากๆเลยนะคะคุณฝอให้ความสำคัญเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณฝอบางท่านเขาจะไม่บอกไม่พูดให้เราฟังนั่นเองค่ะก็สิ่งที่ต้องเตรียมตัวทำความสะอาดช่องปากเนาะในทุกๆวันเพื่อนๆต้องมีในกระเป๋าเนาะแปรงสีฟันยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากนะคะสเปรย์ระงับกลิ่นปากก็ต้องมีนะคะหรือก็ลูกอมนะคะลูกอมหรือ หมากฝรั่งก็ต้องมีติดกระเป๋านะคะเพื่อนๆหลังจากมื้ออาหารถ้าเราทานผักทานเนื้อสัตว์เราก็ต้องมีนะคะไหมขัดฟันนั่นเองเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างพยายามเตรียมพร้อมในการออกเดทนะคะเพื่อนๆเพราะคุณฝอส่วนมากจะเป็นคนโรแมนติกเขาจะชอบจุ๊บเรานั่นเองเนาะ นะคะบางทีแฟนพัดก็จะบอกว่า I want to kiss you นะคะขอจูบหน่อยนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพช่องปากเนาะเนื่องจากพี่สาวที่พัดไปเจอมาที่สนามบินนะนะคะพี่สาวมีกลิ่นปากที่รุนแรงพอสมควรนะพัดก็เลยได้ให้พี่สาวอมลูกอมไปไม่รู้พี่สาวรู้ตัวหรือเปล่านะคะว่าสุขภาพช่องปากนี้ไม่ผ่านเนาะต่อมาข้อที่สองนะคะเพื่อนๆสิ่งที่ต้องดูแลก็คือสุขภาพของน้องสาวค่ะเพื่อนๆการเดินสายฝอสำคัญนะคะการออกเดทแรกก็สำคัญค่ะสุขภาพของน้องสาวเรานะคะในที่ลับของเรานะคะถ้ายาวเกินไปเราก็เล็มนะคะใช้หวีหมออ้อยก็ได้นะคะหรือจะโกนก็ได้นะคะที่สาวๆเขาแซวกันว่าอย่าลืมบวชน้องสาวนะนั่นก็คือทำความสะอาดของน้องสาวเนาะแล้วก็นะคะอาหารที่ควรรับประทานเพื่อช่วยให้กลิ่น ของผู้หญิงนะคะรบกวนน้อยหน่อยก็คือโยเกิร์ตใช่ไหมคะเพื่อนๆนมนะคะยาคูนั่นเองแล้วก็งดอาหาร ที่เป็นอาหารทะเลปลาร้าทั้งหลายเนาะเพื่อนๆอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีค่ะแล้วก็เน้นทานผลไม้ก็ได้แก่สับปะรดกับแอปเปิลนะคะจะช่วยเรื่องฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะถ้ารู้สึกไม่มั่นใจกับกลิ่นของน้องสาวเพื่อนๆก็ต้องทานอาหารบำรุงล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ก่อนแล้วก็พยายามรักษาความสะอาดนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดที่โกน โกนขนของน้องสาวเพื่อนๆก็ต้องใช้ Baby Oil ในการชุบสำลีเช็ดทำความสะอาดนะคะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆเนาะต่อมาข้อที่สามนะคะเพื่อนๆสิ่งที่ต้องเตรียมตัวในการออกเดทก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะ จากที่พัดไปสัมผัสพี่สาวนะคะ ไปออกเดทกับคุณฝอมา พี่สาวไม่ไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็คุณฝอก็คอมเมนต์มาว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใส่ใจกับการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ พัดไปนั่งสนทนากับคุณฝอก็เลยทราบว่าคุณฝอได้ติติงพี่สาวคนนี้มาว่านะคะ ไม่ใส่ใจกับการฝึกภาษาอังกฤษไม่พยายามพูดออกเสียง ไม่พยายามฟังนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าใส่ใจนิดนึงนะคะ ภาษาอังกฤษสำคัญเวลาออกเดทกับคุณฝอมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะคะ ภาษาเพื่อนๆก็ซื้อไปฝึกเองก็ได้นะคะ เล่มที่หนึ่งเล่มนี้นะคะ มีภาษาอังกฤษมีคำอ่านคำแปลให้ช่วยได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เตรียมตัวออกเดทก่อนนะคะ ก็มีภาษาอังกฤษหนึ่งแถวคำอ่านหนึ่งแถวคำแปลหนึ่งแถวนะคะ เตรียมตัวก่อนออกเดทหนึ่งเดือนนะคะเพื่อนๆนะคะ หรือจะมาเรียนตัวต่อตัวกับพัดก็ได้ค่ะสีชมพูก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ เพื่อความมั่นใจในการออกเดทกับคุณฝอนะคะ เดทแรกต้องเอาอยู่นะคะ เพื่อนๆเตรียมตัวให้ดีนะคะ ซื้อจะจะซื้อเล่มขาวก็ได้เล่มชมพูก็ได้ หรือจะมาเรียนตัวต่อตัวกับพัดเหมือนเออพี่ยากับพี่แอนก็ได้ค่ะ พัดก็จะสอนนะคะ รอบสองทุ่มก็มีรอบสิบโมงเช้าก็มีนะคะ บางคนก็พี่แอนก็ลงทะเบียนเรียนห้าชั่วโมง พี่ยาก็ลงทะเบียนเรียนสิบชั่วโมง เพราะว่าพี่ๆทั้งสองคุณฝอกำลังจะบินมาเดือนหน้านี้ ก็ถือว่าพี่ทั้งสองนะคะ เตรียมพร้อมเป็นอย่างดีในการออกเดทนะภาษาเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพื่อนๆอย่าให้คุณฝอเขาติติงได้ว่า คุณเป็นผู้หญิงที่ไม่รักการพัฒนาตัวเอง คุณเป็นผู้หญิงที่ไม่ใส่ใจกับการฝึกภาษาอังกฤษเนาะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นคำพูดที่คุณฝอนะคะ ติติงผ่านตัวพัดเพราะว่าพัดได้ไปนั่งสนทนากับคุณฝอมานั่นเอง แต่คุณฝอไม่กล้าพูดตรงๆกับคู่เดทของตัวเอง เพราะว่ายังให้ความเกรงใจอยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้พัดมาบอกเล่าเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะไปออกเดทแล้วนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะ เอ่อไม่ได้ไปต่อกับคุณฝอนั่นเองเนาะ ต้องอย่าลืมพิจารณาตัวเองนะคะ ว่าเรามีจุดอ่อนอะไรนะคะ จุดแข็งอะไรที่เรารักษาไว้เราก็คงรักษาต่อไปนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะเออข้อที่สี่ที่เพื่อนๆต้องมีในการออกเดทนะคะ เพื่อนๆสำคัญมากๆเลย เพราะว่าพัดก็ไปเจอคู่เดทคู่นี้อีกเหมือนกันที่พี่สาวท่านนี้ไม่ค่อยใส่ใจในตัวคุณฝอสักเท่าไหร่ค่ะ การ take care ดูแลนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ ต้องพยายาม take care ดูแลเขานะคะ ใส่ใจในตัวเขานั่นเอง เวลาที่อยู่ที่สนามบินก็ต้องพูดคุยกับเขาชวนเขาคุยถามนั่นถามนี่นะคะ เพราะว่าเขามาประเทศไทยเขาไม่มีเพื่อนนะคะ สุดท้ายแล้วเราเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเขานะคะ เป็นแฟนของเขาเราก็ต้อง take care ดูแลถามไถ่นะคะ ต้องการอะไรไหมอยากเข้าห้องน้ำไหมมีอะไรช่วยเหลือไหมชวนเขาคุยได้นะคะ พี่สาวไม่เก่งภาษาทำให้พี่สาวนะคะ take care ดูแลคุณฝอไม่เก่งนะคะ ไม่รู้จะทำตัวยังไงนั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่พัดนะคะ พัดเอาประสบการณ์ตัวเองมาแบ่งปันนะคะ การ take care ดูแลแฟน สิ่งที่พัดทำก็คือเวลาอยู่ที่โรงแรมด้วยกันค่ะเพื่อนๆ พัดจะเป็นคนบีบยาสีฟันใส่แปรงไว้ให้แฟน เพราะพัดเป็นคนแรกที่ล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะคะ หลังจากเสร็จส่วนของเราแล้วเราก็บีบ ยาสีฟันใส่แปรงแฟนแล้วก็รอให้แฟนมานะคะ อาบน้ำแปรงฟันต่อจากเรานั่นเองค่ะการ take care ข้อที่หนึ่งของพัดที่พัดทำเนาะ ข้อที่สองเวลาเราไปธุระข้างนอกแล้ว เราเดินเข้าห้องมาเราจะรู้สึกร้อนและรู้สึกเหนื่อย พัดก็จะถามแฟนว่า do you want some water นะคะ อยากได้น้ำสักหน่อยไหมนั่นเองค่ะ เราจะพยายามพูดคุยชวนถามเขานะคะ หรือไม่นะคะ พัดก็จะถามว่า do you want go to the pool นะคะ คุณอยากไปที่สระว่ายน้ำไหมนะคะ ชวนคุณฝอคุยนะคะ อะไรที่เรา take care ดูแลเขา เขาก็จะ take care ดูแลกลับให้เราเช่นกัน ในบางวันแฟนพัดนางก็จะบีบยาสีฟันให้พัดนะคะ เป็นคนแปรงเหมือนกันนะคะ ที่เขาที่เรานั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่พัด take care ดูแลแฟนก็คือการซักผ้าซักผ่อน เพราะว่าการมาเที่ยวชั่วครั้งชั่วคราวหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เสื้อผ้าอาจจะไม่พอใส่นะคะ เวลาแฟนซักผ้าพัดก็จะไปช่วยแฟนซักผ้าโดยพูดคำว่า can I help you นะคะ ฉันช่วยคุณได้ไหมนะคะ ช่วยกันซักผ้า ไม่ว่าจะเป็นบ็อกเซอร์แฟนนะชุดชั้นในของเรานะคะ เสื้อผ้าของเราถ้าไม่พอใส่เราก็ซัก แล้วก็แฟนก็จะเป็นคนอาสาเอาไปตากเอง นี่คือการ take care ดูแลแฟนของเรานะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ หญิงไทยนะคะ เป็นหนึ่งที่ต้องดูแล และก็เป็นแม่ศรีเรือนนั่นเองนะคะ จากประสบการณ์ที่พัดไปเจอพี่สาวท่านนี้นะคะ มีจุดบกพร่องหลายอย่างก็เลยอยากทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อแบ่งปันเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆนะคะ เดทแรกแล้วได้ไปต่อกับคุณฝอไม่อยากให้คุณฝอมานั่งติทีหลังว่าภาษาไม่ได้นะคะ take care ดูแลผู้หญิงผู้ชายก็ไม่เป็นนะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมสังเกตพฤติกรรมฝอด้วยเนาะ จากที่พัดไปเห็นมาก็คือคุณฝอไม่เปย์เนาะ คุณฝอคบได้ในสถานะเพื่อน คุณฝอเป็นคนรู้มาก เพราะว่าเท่าที่พัด สัมภาษณ์มาคุณฝอไปเที่ยวหลายที่นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำใจจ่ายค่ารถค่าอะไรให้กับนะคะเพื่อนของพี่สาวนั่นเองนะคะ โดยอาศัยรถเพื่อนมาเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องราวดีๆนี้นะคะ เกร็ดความรู้ดีๆนี้ก็แบ่งปันเพื่อนๆสายฝอด้วยกันได้นะคะ เพื่อนๆจากประสบการณ์ตรงที่พัดไปออกเดทกับแฟนมานะคะ พัดขาดไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆกับอุปกรณ์เหล่านี้ต้องอยู่ในกระเป๋าตัวเองเนาะต้องอยู่ในกระเป๋าตัวเองสเปรย์ระงับกลิ่นปาก ลูกอมแล้วก็ไหมขัดฟันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพัดถือว่าสำคัญพอสมควรนะคะ สุขภาพช่องปากนะคะ ก่อนจะจบไลฟ์ครั้งนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดให้กระดิ่งสั่นกิ้งๆ แล้วก็แชร์ไปให้สาวสายฝอเยอะๆนะคะ จะได้มาฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันแล้วก็นะคะมีแฟนฝอเหมือนกันสนับสนุนให้เพื่อนๆ ที่เป็นสาวโสดและแม่เลี้ยงเดี่ยวมีแฟนฝอเร็วๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ สนใจสั่งซื้อหนังสือหรือเรียนตัวต่อตัวทักได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ พี เอ ที ที หกแปดแปด ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ